นี่นะครับ ท่อน้ำรั่วใต้พื้นครับ ปั๊มทำงานไม่หยุดครับ นี่ครับ ตอนนี้ช่างมาหาเรากำลังตัดต่ออยู่ครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะครับ ตัดต่อเปลี่ยน เปลี่ยนเช็ควาล์วใหม่ครับ เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนเช็ควาล์วครับ นี่ครับตัวใหม่ ซื้อมาแล้วครับ สองตัวนะครับ นี่คือบ้านลูกค้านะครับ ไม่ใช่บ้านตัวเอง เราหาเจอที่รั่วนะครับ ที่รั่วคือตัวที่ฝังอยู่ใต้ดินนะครับ เราต่อขึ้นมาแล้วครับ นี่ตัวนี้ครับ ขาออกจากปั๊มน้ำครับมันรั่วนี่คือปั๊มสปริงเกอร์ครับตัวต้นไม้ นั่นคือ solenoid valve นะครับ ตัวควบคุม timer บนตรงตู้ไฟครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามครับ ขอบคุณครับ